ว้าว
อาหารภัตตาคารชัด
เพิ่งกลับมาจากวานอนนิวาสนะครับผม
ๆแต่ว่าวัตถุดิบนี่เป็นแบบว่าทุ่งนาบ้านๆออร์แกนิก
กลับมาก็มาเจอนี่ ดูดูดูนี่เห็นชัดไหมเมย์
ชัด
เป็นปูอะไรพี่
ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
พี่ดี ปูผัดผงกะหรี่
อืม
อืม หอมมากเลย
เมนูต่อไปก็ปลาราดพริกค่ะ
ปลาราดพริก
นี่ค่ะ กำลังทำน้ำราด
โอ้
น้ำราด
อันนี้คือน้ำราด
ใช่ค่ะ
อ๋อปลานี่เอามาจากไหนพี่ดีพี่ดี
ปลานี้ธรรมชาติเลยค่ะแฟนพี่ไปยกยอที่นามา
ไหนพี่เหน่งยกมัน
พี่ดีไปยกอ๋อแฟนพี่ดีไปยกยอมา
แฟนพี่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ FC ดู
นี่
นี่ ว้าว
เมย์ก็เลยถามพี่ดีว่าพี่ดีอ่ะเคยไปเป็นทำงานเปิดร้านอาหารที่ไหนหรือเปล่า
ค่ะ
พี่ดีก็เลยบอกว่าอะไรนะคะ
ไปเป็นพนักงานล้างจานด้วยความที่ชอบทำกับข้าวแล้วก็ไปแอบพ่อครัวแม่ครัวกุ๊กเขาทำอ่ะแอบดูแล้วก็
อืม
มีดินสอเล็กๆแล้วก็จดจดจดเขาทำอะไรแล้วก็จด
<laughs>
<laughs> ด้วยความที่ชอบทำอาหาร
อืม
พี่ดีทำอยู่ตั้ง3 ปีเลยนะ
เหรอ
อืม
ที่ไหนพี่ดีที่กรุงเทพ
สุขุมวิท56นะคะมัน10 กว่าปีแล้วพี่ก็ลืมแล้วตั้งแต่น้องตุ๊บตับยังไม่เกิด
อืม ครับ
อืม
อืม อืม ปลาสดมากเลย
อันนี้ก็อบไก่ ทำผัดภูเพลินน้ำแห้ง
อืม
นี
โอ่้นี่
อบไก่แบบบ้านๆเรา
อืม
นี่
คือปัญหาของเมย์กับพี่เหน่งอะอย่างหนึ่งคือคิดเมนูไม่ออกว่าจะกินอะไร
ค่ะ
ทีเนี้ยพี่ดีคิดให้เลย
<laughs> อืมอร่อย
เห็นน้องเมียบอกว่ากินปลาพี่ก็เลยเอาไปทำ
ใช่ครับ ช่วงนี้เมย์จะต้องกินปลา
ราดพริกดีกว่า
เยอะๆก็มีนี่มาเลยเนี่ย สุดยอดเลย
กรอบไหม
กรอบครับกรอบ
จะบอกว่าพี่เหน่งอะชอบกินปลาแบบนี้มากนะคะเพราะว่าแม่น่ะจะชอบทำแบบนี้ให้
อืม อืมอร่อย
อืม
เคยไปทำงานอยู่ที่หนึ่งเขาบอกว่า ผมน่ะจะไล่คุณออก เพราะว่าคุณน่ะทำให้ลูกผมอ้วนเขาว่าเซล
อืม <laughs>
คือเขาจะลดน้ำหนักลูกชายเขาอ้วนอ้วนอ้วนมากเลยอ่ะ
อุ้ย อืม
อืม
แล้วก็บอก
ไหนไหม
ผมจะไล่คุณออกเลยถามว่าสาเหตุอะไรคะ
อืม
คุณน่ะทำให้ลูกผมอ้วนเขาว่า
<laughs> แสดงว่าเจริญอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่อร่อยจริงนะไม่กินแล้วเมย์รู้สึกว่ามันอร่อยอะมัน
ถ้า
อืม
กินได้เรื่อย
บรรดาในกลุ่มนางรำเมื่อคืนพี่กลับไปตอนเย็นนะค่ะก็มีไลน์กลุ่มนางรำ ยายเขาจะเรียกพี่ดียาย ตำส้มตำนะตอนเย็นเดี๋ยวสับมะละกอรอ
โอ
ที่บ้านพี่มา
้
ๆอืม
ครับ
แล้วก็ตำส้มตำกัน
ทำหน้าที่เป็นแม่ กุ๊ก
ใช่ค่ะ
ประจำประจำวง
ใช่ค่ะ
กินกันบ่อยไหมกับที่มาที่นั่นอ่ะ
บ่อยค่ะ
เหรอ
กินกันบ่อยถ้าปกติถ้าพี่ไม่มาทำงานกับคุณเหน่ง
อืม
พี่ก็จะแกงหน่อไม้ส้มตำ กับบรรดาแม่แม่นางรำ
อื
อืม
ม
เดี๋ยวตอนเย็น
แสดงว่าชอบทำอาหาร
ไม่รู้ว่าเขาจะทักว่าเมนูอะไรเดี๋ยวดูก่อน
อื มเย็นนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะซ้อมรำที่บ้าน
โอ้ อ๋อซ้อมรำก็จะมีการทำกินกันตอนเย็น
ใช่ ใช่ค่ะ
คือพอดีว่ามี FC ท่านหนึ่ง เป็นพี่ก้อยนะคะติดต่อมาที่เมย์เนี่ยแหละบอกว่าพอดีว่าแฟนพี่ก้อยน่ะป่วยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์แล้วอยากได้
อ่า
นางรำชาวบ้านซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะต้องมีพี่ดีด้วย
อ๋อ
ใช่
อันนี้ต้องขอบคุณ FC คุณหนิงคุณเมย์ด้วยนะคะ
ค่
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ะ ก็เลย FC บอกว่าพี่ก้อยบอกว่าขอ9คนพี่เมย์ก็เลยแจ้งพี่มาไป
อืม
พี่มาก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะ ซ้อมท่าใหม่ในเพลงองค์ปู่
โอ้
ใช่ค่ะเมื่อคืนท่าใหม่ค่ะ
ให้เลยใช่ไหมคะ
ท่าใหม่ด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวรอชมวันพฤหัสนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็วันพุธ
วัน
วัน
อังคาร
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 ใช่
อังคารวันนี้อังคาร
นี่นะฮะ ว้าวเลยอ่ะ
อืม
นี่
สุดยอดเลยอะ
อ๋อ จนข้นเลยดูดิดูเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำใส่อีก
นี่
แล้วก็พี่ดีเนี่ยพี่ดีอ่ะก็คือจะช่วยทำอาหารใน
ทำบุญ
การทำบุญบ้านใหม่เราด้วยในวันที่ 7พฤศจิก
ใช่ใช่ ที่เจ็ด
อืม
อันนี้ถนัดค่ะอันนี้งานถนัดเลย
งานถนัด โอ้ปลาอะไรนะพี่ดีเนี่ย
เขาเรียกปลาอะไรนะพี่ก็จำไม่ได้
เป็นปลานาเนาะ
ใช่ค่ะ
จะไปยกยอประมาณอาทิตย์ละกี่ครั้งอ่ะพี่ดี
แกไปนาแกก็จะดูว่าน้ำมันขึ้นมันลงถ้าน้ำลงจะได้
อืม อืม
อืม
พี่ไปพี่ก็ไปนั่งดูพี่ไม่ยกพี่ยกไม่ไหวยอใหญ่มาก
อืม
อ๋อแล้วมันเป็นแถวหรือว่าเป็นของเราคนเดียวตรงนั้น
มันเป็นของเราคนเดียวเพราะว่ามันเป็นที่นาเรา
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
ครับ ไปดูพรุ่งนี้เลยไหม
<laughs> ตอนนี้หญ้ายังรกอยู่
อ๋อย่ายังล็อกอยู่
เขายังไม่มีเวลาตัด
น่ากิน
น้องเขากลับแล้วเหรอครับ
ค่ะ
น้องอยู่นะ
ตับกลับไปแล้ว
อ๋อ น้องเมย์มาซื้อของนะครับผม
มาซื้อนมแอลมอนด์ค่ะนมวัวเราจะไม่กินนะคะอ๋อถ้าเป็นนมแอลมอนด์ก็จะแบบว่า
เมย์
เหมาะกว่าช่วงนี้
อืม
อืม
เมย์วันเนี้ย วันที่สองแล้วนะทำไมเรายังไม่ได้ไปหาหมอเลยอ่ะ
คือตั้งแต่คราวก่อนนะคะที่คุณหมอเนี่ยให้ยาปรับรอบเดือนมาเนาะ
อืม
ซึ่ง หมออ่ะเขาก็คิดว่ารอบเดือนเมษต้องมาวันที่16อ่า ทีเนี้ยวันที่16อ่ะรอบเดือนไม่มานะคะ เมย์ก็เอาไงดีเอ๊ะก็เลยพอดีว่าคลินิกอ่ะโทรมาถามเมย์อยู่ว่าวันที่16อ่ะสะดวกเข้าไปอยู่ไหม เมย์ก็เลยบอกว่าสะดวกค่ะแต่ว่าประจำเดือนยังไม่มาเลยอะไรเงี้ย ก็เลยทางคลินิกก็เลยบอกว่างั้นรอ16 17 18ถ้าเกิดว่ารอบเดือนมาวันไหนอะให้มาวันนั้นเพราะว่าในการกระตุ้นไข่อะค่ะต้องเริ่มในวันที่รอบเดือนมาวันแรกกับวันที่สอง
อืม
ใช่
กระตุ้นก็คือแบบฉีดใช่ไหมฉีดเข้าพุง
ฉีดตรงเข้าพุงจิ้มเข้าพุงนะคะ
ใครฉีดให้
พี่เหน่งไม่กล้าฉีดอ่ะเมย์ก็ <laughs> กล้ากลัวอยู่ก็ต้องเป็นเมย์นี่แหละฉีดเอง
โอเคแต่ก็ลุ้นๆอยู่นะว่าหรือว่าเรามีท้อง
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าคุยกับหมอแล้วหมอบอกว่าเดือนเนี้ยน่าจะเลื่อนเพราะว่าเดือนที่แล้วเมย์ป่วยนะคะแล้วเมย์กินยา
ยังไม่ใช่เหรอ อ๋อ
ทำให้มีผลกับรอบเดือนอยู่
คือถ้าเราป่วยบางทีมันก็จะเลื่อนใช่ไหม
ใช่ คือช่วงนี้เมย์เลยต้องระวังมากเลยเวลาใกล้กับคนข้างนอกมากๆอ่ะ
อืม
อย่างเมื่อวานเนาะที่ไป บิ๊กซีอ่ะคนมันแออัดมากเพราะว่าเขามาดูหนังกันเมย์ก็ใส่แมสก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือต้องระวังมากครับ FC ตอนนี้คือ
ใช่
แล้วยามันก็แพงด้วย ถ้าป่วยมานี่อาจจะต้องตั้งระบบใหม่เลย
แต่รู้ว่าบิ๊กซีเนี้ยคนไม่ค่อยเยอะเมย์ก็เลยไม่ได้ใส่
เมื่อวานคนเยอะมากเขาไปดูหนังเรื่องสัปเหร่อ
ใช่ คือคราวเนี้ยที่จะไปอ่ะก็คือหมอเขาก็บอกว่าจะต้อง อัลตราซาวน์นะ
อืม
รังไข่ดูก่อนว่ามีไข่ตั้งต้นเท่าไหร่ เจาะเลือดตรวจฮอร์โมน แล้วก็ จะได้รับยา จิ้มพุงนะคะ
อืม
จิ้มพุงในแต่ละวันแล้วก็ในการจิ้มพุงอ่ะก็ต้องจิ้มให้ตรงเวลาด้วยก็ต้องตั้งเวลาเตือนตัวเองด้วย
ตอบ FC นะครับเพราะว่ามีคุณแม่แม่ถามเข้ามาว่าไปหาหมอมาเป็นยังไงบ้างแต่เราไม่มีคำตอบเพราะว่ายังไม่ได้ไปหานะครับ
พอดีว่ารอบเดือนยังไม่มานะคะ เนื่องจากเดือนที่แล้วเมย์ป่วย
ก็ต้องเลื่อนไปก่อน
รอบเดือนเลยไม่ปกติ
ใช่ เราก็เลยนับอาจจะผิดวัน
ใช่ใช่
ก็ รอวันนี้วันพรุ่งนี้ก่อน ถ้านี่ก็จะเดี๋ยวมาบอก FC ทีตอนนี้ FC ใครที่ กังวลหรือว่าสงสัยว่าไปหาหมอเป็นยังไงก็นี่คือคำตอบนะครับ
อืม
เพราะที่ยังไม่ได้ไป โอเคเดี๋ยวเราหานมอัลมอนด์อ๋อนี่เป้าไง
ใช่ จะเอารสจืด
ไม่มีแนวเลือกยังไงมีแบรนด์ไหมที่ชอบ
ก็จะเป็นอันเนี้ยค่ะ
เป็นเจเหรออ๋อนี่อัลมอนด์เป็นเจอยู่แล้วเนาะ
ไม่เป็นเอออะเป็นแบรนด์นี้นะคะ
โอเค
แบบไม่หวาน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม มาที่ร้านซ่อม รถยนต์ เพราะว่าเอา ลิงเล็กมาซ่อมนะ เป็นที่ ยางพอมันนานแล้วมันก็เริ่มเสื่อมสภาพ มันขาดมันอยู่ในสภาพแบบว่าเดิม มันไม่ได้มีการเขาเรียกว่าเคลื่อนไหว ก็เลย เอามาซ่อมนะตั้งแต่เมื่อวานเดี๋ยวจะไปดูกัน ซ่อมเสร็จหรือยัง
หนูรอที่นี่นะ
ไม่รอเท่านี้แหละ แค่นี้แหละมาดูรถนะครับผมก็ เปลี่ยนล้อหลังนะครับผมล้อหลังล้อหน้าออกเพราะว่ายางมันหมดสภาพแล้ว แต่ว่าเหลือ เบรกมือข้างหน้า
เอง ต้องปั๊มหัวใจบุญหลาย
เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้อยู่ดีๆมานอนบนมือแล้วก็ทำท่านี้เฉยเลย
ตายไปหรือยังเนี่ย อุ้ยดูหน้าดิดูหน้า
ตื่น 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 ตื่นเดี๋ยวนี้ ตื่น ไม่
โอ้ย
ตื่น ไฟไหม้แล้วไฟไหม้ตื่น
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ตื่น
โอ้ย
<laughs> กินอิ่มเมื่อเช้าเมย์ให้อาหาร <laughs> เขากินอาหารเม็ดแล้วเมย์ก็เลยให้อาหารซองนะคะ ก็เลยเงียบเลยปกติถ้าวันไหนไม่ได้อาหารซองจะร้องเมย์ก็ไม่ให้อยู่ประมาณแบบว่า2 วันอะไรเงี้ยก็ร้องไม่หยุดก็ไม่ให้
นี่เป็นสภาพนะครับ อาหารซองหนึ่งถุงจับยังไงก็ไม่ยอมตื่น เดี๋ยววันนี้จะทำการอบไก่นะครับ ก็บอกพี่ดีว่าเมื่อวานเนี่ยพี่ดีเอาไก่มาด้วยนะ พี่ดีก็เลยว่าเดี๋ยวเตรียมมาให้เมื่อเช้า แล้วก็ เมื่อกี้เราทำงานอยู่ในห้องเนาะออกมาเดี๋ยวเรามาดูว่าไก่พี่ดีที่เราจะอบตัวเป็นๆเนี่ย ไม่ใช่ตัวเป็นๆเป็นตัวเนี่ยนะครับจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมหาก่อน
พี่เหน่งถึงกับตกใจเลย เพราะว่าพี่ดีทำมาดีมาก
FC เนี่ยฮะ ผมว่าผมจะอบไก่แบบเป็นตัวนะ แล้วก็ ใช้เตาอบที่ผมทำอิติมสาร แล้วผมก็เปิดตู้เย็นขึ้นมาแล้วก็ดูไก่
ถึงกับพังงะ
ถึงกับผงะเลยทีเดียว ฮาม
<laughs> นี่มันพร้อม หมกหรือไม่ก็ต้มนี่
<laughs> นี่พร้อมหมกโดยเฉพาะเลย ตับเป็นตับนะผม <laughs> นี่นะ
ให้พี่เขาทำต้มไก่ไหมล่ะ
ก็เดี๋ยว
มันเหมือนต้มไก่อยู่นะเพราะมันไม่ได้หั่นแค่เป็นชิ้นใหญ่นะมันหั่นเป็นชิ้นเล็กด้วย
ผมก็เตรียมตัวไว้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวบ่ายนี้จะทำอบไก่เป็นตัวนะ แล้วก็บอกพี่ดีพี่ดีก็โอเคเดี๋ยวเตรียมให้ค่ะพี่เนง เปิดตู้เย็นมาลองมองหาไก่ตัวไหน อ๋ออยู่ในหม้อนี่เอง เปิดเข้ามาพาน เนี่ย ก็เมย์มาดูตรงนี้พี่วางแผนไว้อย่างนี้เมย์มาดูดิ
ร้อนมากเลยอะไม่รู้ว่า
ร้อนมาก
ใครจะโดนอบก่อนกัน
หมามันยังไปหลบเข้าในห้องเราไอ้หน้าห้องเราเลยเนี่ย เอาเหล็กนี่วางไว้ข้างบนเนี่ยเมย์ วางไว้ข้างบนแล้วก็ ห้อยไก่ไว้ข้างล่างนึกออกปะ
อ๋อแล้วตอนนี้คือน่าจะได้ห้อยหม้อแทนเหรอ
ตอนนี้น่าจะได้ห้อยหม้อ ถ้าอย่างนั้นใช้เตาแก๊สเลยดีกว่า โอเคไม่เป็นไรงั้นก็โปรเจกต์นี้เดี๋ยวเอาเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกัน ให้แกมาอีกรอบนึง
โอเค
วันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนทำเป็นแบบว่าคั่วก็ได้
อ่า
คั่วไว้กินเย็น
อืม
อันนี้ก็พับเก็บไว้ก่อนพรุ่งนี้
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อกระดาษ short note เอาไว้แปะโน้ตให้พี่ดีเพราะว่า บางที บางทีเราอาจจะไปข้างนอกเผื่อได้ให้แกทำอะไรบ้าง
ใช่อย่างวันนี้ ว่าจะเดินออกไปแล้วก็เอา ลืมไปเพราะว่าไม่ได้ขอไลน์พี่ดีไว้
อืม
เดี๋ยวเรา เขียนใส่ตรงนี้ก็ได้มั้ง นี่ก็ได้เดี๋ยวเขียนใส่ตรงนี้ <laughs> แบบโบราณโบราณ
แล้วพี่ดีจะเห็นไหม
พอดีว่ากระดาษนะอยู่ข้างในผมขี้เกียจเดินเข้าไปนะครับเขียนใส่นี้แหละ แล้วก็เอา ถ่านมาเขียน เดี๋ยวเอาแบบเป็นสมุดข่อยก็ได้ เราก็ลืมขอเบอร์แกนี่แกมาทำงานกับเราเนี่ยกลับ
กับ บายบาย บายบายครับ
บ่าย 2:30แล้วกัน
ครับ
ผมกลับบ่าย 2:30ครับ โอเค
อืม
วันนี้ส่ง
จดหมายถึงพี่แม่บ้าน
จดหมายถึงพี่ดีแล้วก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวบอกแกต้มไก่ไว้เลยเนาะ
อ่า
แล้วก็ คอมเมนต์นิดนึงว่าต้มไก่ไว้เลย
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากลับมา <laughs> พี่ดีพี่ดีอ่านจดหมายลับนี้จะเป็นยังไง
เรียบร้อยผมกลับบ่าย 2:30ครับ ต้มไก่รอ
ไม่ใช่แล้วก็ต้มไก่เลย
เหรอ อ่ะลบออกเลย
ต้มข้างบนเนี่ยต้มไก่ไปเลยครับ ต้มไก่ไปเลยครับ
ต้ม ไก่ เลย ครับ นี่ วางไว้ตรงนี้ จดหมายถึงพี่ดีนะครับ
เออนี่หนูกินโปรตีนกัน
นี่แกกลับมาก็จะได้เห็น
สรุปแมวทำพัง
สรุปว่า แมวตื่น
แมวทำพัง
มันนอนน่าตกใจมากเลยเมื่อกี้
เป็นอย่างนี้แหละง่วง
มันง่วง กินเยอะก็ง่วง
ไม่กินเลยก็ร้องอย่างเดียว
นี่ เมียวเมียวเมียวเดี๋ยวเราไปซื้อของข้างนอกกัน อะไรนะเมย์ อาหารปลา
อาหารปลาซากุระ
สักไม่ใช่ <laughs> เป็นอาหารปลาครับเมื่อกี้เพิ่งไปซื้อมาเพราะว่าแม่โทรมาเมื่อเช้าบอกว่าเอาให้มันกินหรือยังเนี่ยอาหารปลาเนี่ย สงสารมัน เดี๋ยวมันจะไม่โต ก็เลยไปซื้อมา4ถุง ถุงหนึ่งก็20กว่าบาทนะครับ20กว่าบาท ให้มันกินจนอ้วนเลย
อย่าให้เยอะอย่าน้ำเน่า
อ๋อน้ำจะเน่าเหรอ
ให้เยอะเห็นมีที่ FC บอก